คุณลุงคุณป้าหลายท่านเคยรู้สึกไหมครับว่าสิ่งที่เคยให้ความรู้สึกอบอุ่นเป็นธรรมชาติและใกล้ชิดกับตัวเองเช่นเรื่องการช่วยตัวเองกลับกลายเป็นบางสิ่งที่ดูรีบเร่งเหนื่อยล้าหรือบางครั้งก็ว่างเปล่าอย่างน่าประหลาด ผมคือคุณหมอโมฮิคาราแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบทางเดินปัสสาวะและได้ดูแลคุณผู้ชายสูงวัยมานานกว่า 60 ปีผมเข้าใจดีว่าความใกล้ชิดความมั่นใจและพลังชีวิตในเรื่องส่วนตัวนั้นมีความหมายเพียงใดกับผู้ชายในช่วงปลายชีวิตแต่สิ่งหนึ่งที่ผมมักเห็นบ่อยและอดห่วงไม่ได้เลยคือหลายท่านยังคงทำพฤติกรรมบางอย่างซ้ำๆโดยไม่รู้เลยว่ากำลังบั่นทอนสุขภาพทางเพศของตัวเองอย่างช้าๆวิดีโอนี้ผมตั้งใจมาบอกเล่าถึง 7 ความเข้าใจผิดที่พบได้บ่อยที่คุณลุงคุณป้าหลายท่านอาจยังยึดติดโดยไม่รู้ตัวและที่สำคัญกว่านั้นผมจะชวนปรับพฤติกรรมอย่างค่อยเป็นค่อยไปเพื่อช่วยให้กลับมารู้สึกถึงความสุขความพึงพอใจและการเชื่อมโยงกับร่างกายตัวเองอย่างลึกซึ้งและเหมาะกับวัยในปัจจุบัน โดยเฉพาะข้อที่ 4 นี่คือจุดที่หลายท่านมองข้ามแต่มันอาจเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้ทวงคืนความสุขแบบที่เคยมีกลับมาอีกครั้งอย่างไม่น่าเชื่อ และก่อนที่เราจะเริ่มหากนี่เป็นครั้งแรกที่คุณลุงคุณป้าแวะมาที่ช่องของผมอย่าเพิ่งรีรอที่จะกดติดตามนะครับเพราะที่นี่คือพื้นที่ที่ผมเตรียมความรู้ด้านสุขภาพที่เข้าใจง่ายและออกแบบมาเฉพาะสำหรับผู้สูงวัยทุกท่าน หากท่านรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ช่วยพิมพ์เลข1ไว้ในคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแต่หากยังรู้สึกว่ายังไม่ตรงใจก็สามารถพิมพ์ว่าไม่ได้เลยนะครับผมจะได้นำไปปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น เอาล่ะครับตอนนี้เรามาเริ่มกันที่ความเชื่อที่พบได้บ่อยที่สุดที่หลายท่านอาจเชื่อและทำตามมาตลอดหลายปีโดยไม่เคยตั้งคำถามเลยว่ามันยังเหมาะกับวัยของเราหรือเปล่าและนั่นก็คือความเชื่อเรื่องการเก็บสะสมพลังไว้ไม่ปล่อยออก หลายท่านอาจเคยได้ยินแนวคิดที่ว่าถ้าไม่หลั่งก็จะช่วยรักษาพลังงานทำให้จิตใจปลอดโปร่งและฮอร์โมนเพศเพิ่มขึ้นความเชื่อนี้แม้จะฟังดูมีเหตุผลแต่แท้จริงแล้วเป็นแนวคิดเก่าแก่ที่ไม่มีหลักฐานทางการแพทย์รองรับและมักถูกเผยแพร่ต่อๆกันในอินเทอร์เน็ตโดยขาดความเข้าใจที่แท้จริง ในความเป็นจริงการงดเว้นการหลั่งในช่วงเวลาสั้นๆอาจมีผลกระทบบางอย่างต่อระบบฮอร์โมนแต่ภาพรวมของร่างกายมนุษย์นั้นซับซ้อนกว่านั้นมากและธรรมชาติของร่างกายเรานั้นถูกออกแบบมาให้ทำงานอย่างมีจังหวะที่สมดุล เมื่อเรากดเก็บหรืออดกลั้นเรื่องเพศไว้นานเกินไปโดยเฉพาะในวัย 60 ปีขึ้นไปผลกระทบอาจไม่ได้แค่รู้สึกไม่สบายตัวหรืออารมณ์แปรปรวนเท่านั้นแต่ยังอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อปัญหาต่อมลูกหมากหรือโรคทางระบบภายในได้ด้วย แพทย์จำนวนมากแนะนำว่าการหลั่งออกอย่างสม่ำเสมอในปริมาณที่เหมาะสมและเป็นธรรมชาติกลับเป็นประโยชน์ต่อร่างกายช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนบรรเทาความเครียดส่งเสริมการนอนหลับและลดโอกาสเกิดโรคในระบบสืบพันธุ์ได้ หากเราพยายามอดกลั้นด้วยความเชื่อว่าจะแข็งแรงขึ้นบางครั้งผลลัพธ์กลับตรงกันข้ามเราอาจรู้สึกอึดอัดหงุดหงิดหรือแย่ที่สุดคือเริ่มรู้สึกห่างเหินจากร่างกายของตัวเองไปเรื่อยๆเรื่องเพศไม่ใช่สนามทดสอบของการควบคุมแต่คือบทเรียนของการฟังร่างกายรับรู้จังหวะที่แท้จริงและดูแลตัวเองด้วยความอ่อนโยน ขอให้เรามองกิจกรรมนี้เหมือนกับการหายใจลึกหรือการยืดเส้นในตอนเช้าเป็นสิ่งธรรมดาที่เราทำด้วยความใส่ใจและเคารพในตัวเองหากเราทำด้วยความรู้ตัวรู้คุณค่าและมีเจตนาที่ดีมันจะกลายเป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยให้เรากลับมาเชื่อมโยงกับตัวเองได้ทั้งทางกายและใจ หากคุณลุงคุณป้ายังคงยึดถือความเชื่อว่าการอดกลั้นคือพลัง บางทีนี่อาจเป็นเวลาที่เราควรตั้งคำถามอย่างจริงใจว่ามีพฤติกรรมใดบ้างที่เรายึดติดจนทำให้เราเผลอจำกัดความสุขความอิ่มเอมใจและความใกล้ชิดกับคนที่เรารักอยู่โดยไม่รู้ตัว และตอนนี้เรามาต่อกันที่ความเข้าใจผิดอันดับ2ความผิดพลาดที่พบได้บ่อยมากและหลายท่านไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังทำอยู่นั่นคือการใช้รูปแบบการกระตุ้นแบบเดิมซ้ำๆทุกครั้ง จริงอยู่ที่มนุษย์เราชอบความคุ้นเคยมันทำให้รู้สึกปลอดภัยแต่ในเรื่องความใกล้ชิดทางกายการยึดติดกับรูปแบบเดิมไม่ว่าจะเป็นท่าทางแรงสัมผัสหรือจังหวะเดิมซ้ำๆอาจทำให้ร่างกายของเราค่อยๆชินชาและตอบสนองน้อยลง ร่างกายเรามีความสามารถในการปรับตัวสูงมาก หากได้รับการกระตุ้นในรูปแบบเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าระบบประสาทจะเริ่มเบื่อและตอบสนองช้าลงจนเราอาจรู้สึกว่ายากขึ้นที่จะถึงจุดพึงพอใจหรือแม้กระทั่งเริ่มสงสัยในศักยภาพของตัวเอง แต่ความจริงคือร่างกายของเราไม่ได้เสื่อมมันเพียงแค่ต้องการการปลุกให้ตื่นอีกครั้งซึ่งง่ายกว่าที่เราคิดมาก ลองเปลี่ยนมือที่ใช้เปลี่ยนแรงสัมผัสลองปรับจังหวะหรือเปิดใจให้กับการเคลื่อนไหวที่นุ่มนวลแตกต่างจากเดิมอาจลองใช้อุปกรณ์ช่วยที่ปลอดภัยและเหมาะสมการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่ได้หมายถึงการทิ้งสิ่งที่เราคุ้นเคยแต่มันคือการเปิดพื้นที่ใหม่ให้ประสาทสัมผัสของเราตื่นขึ้น เช่นเดียวกับการออกกำลังกายถ้าอยากให้กล้ามเนื้อแข็งแรงเราต้องเปลี่ยนถ้าฝึกหลายรูปแบบความพึงพอใจก็เช่นกันมันจะลึกซึ้งและสดใหม่ขึ้นเมื่อเรายอมให้ตัวเองลองอย่างอ่อนโยนและไม่ตัดสินตัวเอง เพราะร่างกายของเรากำลังเปลี่ยนไปทุกวันและเราก็สมควรที่จะเติบโตไปพร้อมกับมันด้วยความเข้าใจความเคารพและความเมตตาต่อตัวเอง ความรู้สึกใกล้ชิดความพึงพอใจและความสุขทางกายไม่จำเป็นต้องจางหายไปตามวัยหากเรารู้จักเปิดใจและให้คุณค่ากับมันอย่างอ่อนโยนแต่ก็ยังมีอีกหนึ่งความเข้าใจผิดที่พบได้บ่อยมากคือการรีบเร่งแบบที่เราฝังหัวมาตั้งแต่วัยหนุ่ม หลายคนโตมากับความจำเป็นต้องทำอะไรให้เร็วเพราะไม่มีเวลาเพราะต้องหลบซ่อนหรือเพราะความเคยชินจนเผลอเปลี่ยนช่วงเวลาของตัวเองให้กลายเป็นแค่กิจกรรมอัตโนมัติ เมื่อเราทำเรื่องใกล้ชิดแบบเร่งรีบมันจะค่อยๆกลายเป็นสิ่งที่ไร้ความรู้สึกไร้การเชื่อมโยงและสุดท้ายอาจเหลือแค่การระบายความเครียดโดยไม่มีความสุขหลงเหลืออยู่เลย ในวัย 60 ปีขึ้นไปความเร่งรีบไม่ได้เพียงลดทอนความสุขเท่านั้นแต่มันยังอาจพรากช่วงเวลาที่แสนสำคัญความรู้สึกอิ่มเอมความเป็นตัวของตัวเองและความเชื่อมโยงกับร่างกายไปอย่างน่าเสียดาย เมื่อเร็วเกินไปร่างกายยังไม่ทันตื่นตัวหัวใจก็ยังไม่ทันรับรู้และในที่สุดสิ่งที่เคยเป็นความอบอุ่นกลับกลายเป็นความว่างเปล่าและเย็นชาโดยไม่รู้ตัว แต่เพียงแค่ชะลอลงอีกนิดทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไป ชะลอเพื่อให้ได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง ชะลอเพื่อสัมผัสผิวกายอย่างรู้สึก ชะลอเพื่อปลุกระบบประสาทให้ตื่น ชะลอเพื่อให้จิตใจอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างแท้จริง เมื่อเราหายใจลึกแต่ต้องอย่างมีสติและให้ความสำคัญกับแต่ละช่วงจังหวะเรื่องเล็กๆเหล่านี้จะกลายเป็นพิธีกรรมที่มีความหมายไม่ใช่แค่กิจกรรมที่ทำแล้วผ่านไป ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ตอนจบ แต่อยู่ในทุกช่วงของการเคลื่อนไหวในทุกจังหวะของอารมณ์และในทุกวินาทีที่เรารู้สึกว่าตัวเองมีชีวิตอยู่ เมื่อเรามองสิ่งนี้ด้วยสายตาแห่งการเคารพ มันจะไม่ใช่เรื่องส่วนตัวที่ต้องหลบซ่อนอีกต่อไป แต่มันคือหนึ่งในวิธีที่ทำให้เรารู้สึกเป็นมนุษย์อย่างเต็มที่ และแม้ว่าเราจะชะลอลงแล้ว แต่ถ้าเรายังไปให้ความสำคัญแค่จุดเดียว บนร่างกายเราก็อาจยังพลาดสิ่งล้ำค่าอีกมากมายโดยไม่รู้ตัว นี่คือความเข้าใจผิดข้อที่ 4 การใส่ใจเพียงแค่จุดเดียวบนร่างกาย หลายท่านคงเคยชินกับการให้ความสนใจเฉพาะอวัยวะเพศ ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่ผู้ชายจำนวนมากถูกปลูกฝังมาเช่นนั้น แต่ในความเป็นจริงร่างกายของเรานั้นเต็มไปด้วยเส้นประสาทรับความรู้สึกนับพัน ข้างในต้นขาหน้าท้องอกคอและโดยเฉพาะบริเวณ ฝีเย็บ ล้วนเป็นจุดที่สามารถปลุกความรู้สึกได้อย่างลึกซึ้ง สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ให้แค่ความรู้สึกทางกาย แต่ยังช่วยให้เราเชื่อมโยงกับตัวเองอย่างสงบลึกซึ้งและมีสติ การลูบไล้เบาๆการนวด หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนอุณหภูมิสัมผัสไม่ใช่เรื่องของความฟุ่มเฟือย แต่มันคือ ประตูที่เปิดไปสู่ประสบการณ์ที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น เมื่อร่างกายได้รับการสัมผัสแบบหลากหลาย เราจะไม่รู้สึกเบื่อหรือชินชาอีกต่อไปตรงกันข้าม เราจะได้รู้จักกับโลกของความรู้สึกที่ละเอียดลึกและงดงามขึ้น ไม่จำเป็นต้องทำสิ่งแปลกใหม่ขอแค่เปิดใจและเคารพศักยภาพของร่างกายให้ตัวเองได้สัมผัสได้รู้สึกและได้อยู่กับตัวเองอย่างเต็มที่ เราไม่ใช่แค่อวัยวะใดอวัยวะหนึ่ง แต่เราเป็นร่างกายทั้งร่างพร้อมด้วยประสาทสัมผัสความรู้สึกและจิตวิญญาณ เมื่อเราสัมผัสตนเองด้วยความเข้าใจความพึงพอใจจะเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติลึกซึ้งและไม่ต้องเสแสร้ง และแม้ว่าจะเริ่มรู้จักดูแลร่างกายได้ดีแล้ว แต่ยังมีเรื่องเล็กๆอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนมองข้ามทั้งที่มันส่งผลมากกับความรู้สึก นั่นคือความผิดพลาดข้อที่ 5 การไม่ใช้สารหล่อลื่น เมื่ออายุมากขึ้นผิวของเราจะแห้งลงความชุ่มชื้นน้อยลง และประสาทรับรู้ก็อาจไวช้ากว่าเดิม หลายท่านยังลังเลที่จะใช้เจลหล่อลื่นเพราะไม่เคยใช้มาก่อน หรือคิดว่าไม่จำเป็น แต่ความจริงคือการไม่ใช้สิ่งนี้อาจทำให้รู้สึกไม่สบายเกิดการเสียดสีระคายเคือง หรือแม้แต่บาดผิวโดยไม่รู้ตัว สารหล่อลื่นที่ดีจะช่วยให้การเคลื่อนไหวราบรื่นอ่อนโยน และช่วยกระตุ้นปลายประสาทที่อาจหลับไหลไปนาน สำหรับผู้ที่ข้อมือหรือข้อนิ้วไม่แข็งแรงเหมือนก่อน มันยังช่วยให้กระบวนการทั้งหมดเป็นมิตรกับร่างกายมากขึ้น ไม่มีอะไรต้องอายในการใช้เครื่องมือช่วยเหลือ เพราะมันก็ไม่ต่างจากการที่เราสวมแว่นตาเวลาอ่านหนังสือเพื่อให้เห็นชัดขึ้นและรู้สึกดีขึ้นเท่านั้นเอง เช่นเดียวกับการเลือกสวมรองเท้าที่นุ่มสบายเพื่อให้ก้าวเดินได้มั่นคงการใช้สารหล่อลื่นก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบของการดูแลตัวเอง ไม่ใช่เพราะเราอ่อนแอแต่เพราะเราเข้าใจและรู้จักฟังเสียงร่างกายของเราเองการเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเองในช่วงวัยนี้ไม่ได้ทำให้เราน้อยลงกลับกันมันทำให้เรารู้สึกผูกพันกับร่างกายมีชีวิตชีวามากขึ้นและเป็นผู้ดูแลสุขภาวะทางเพศของตัวเองอย่างแท้จริง แต่แม้เราจะมีความรู้มีเครื่องมือครบพร้อมก็ยังมีสิ่งหนึ่งที่เป็นอุปสรรคสำคัญและมันไม่ได้อยู่ที่ร่างกายแต่มันอยู่ที่ใจของเราเอง ความเข้าใจผิดข้อที่ 6 คือความรู้สึกผิดหรือความอายเมื่อพูดถึงหรือทำเรื่องนี้กับตัวเอง ผู้ชายจำนวนไม่น้อยที่อายุเกิน 60 ปีเติบโตมาในยุคที่เรื่องเพศถูกตีตราว่าเป็นสิ่งต้องห้าม การช่วยตัวเองถูกมองว่าเป็นเรื่องผิดบาปไม่เหมาะสม แม้วันนี้โลกจะเปิดกว้างมากขึ้นความเข้าใจใหม่ๆก็มีมากมายแต่ข้อความเก่าๆที่เคยฝังอยู่ในวัยเด็กกลับยังแอบซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราโดยไม่รู้ตัว เราอาจรู้แล้วว่าการดูแลตัวเองเป็นเรื่องธรรมดาเป็นสิ่งดีแต่ลึกๆข้างในก็ยังมีความรู้สึกผิดเล็กๆแวบขึ้นมาว่าเรากำลังทำสิ่งไม่เหมาะสมหรือเป็นเรื่องต้องหลบซ่อน ความรู้สึกมืดมัวเหล่านี้ไม่เพียงแต่บั่นทอนความสุขที่ควรจะได้แต่ยังส่งผลถึงความสัมพันธ์กับร่างกายและชีวิตรักโดยรวมของเรา แท้จริงแล้วไม่เคยมีอะไรต้องอายเลยเมื่อเรามอบเวลาให้กับตัวเองด้วยความเคารพการดูแลตัวเองอย่างมีสติไม่ใช่การตามใจตัวเองแต่คือการให้เกียรติตัวตนของเราทั้งร่างกายและจิตใจ งานวิจัยหลายชิ้นยืนยันว่าผู้สูงวัยที่รู้จักดูแลความต้องการทางเพศของตนเองมักมีสุขภาพจิตที่มั่นคงขึ้นหลับได้ลึกขึ้นวิตกกังวลน้อยลงและมีความมั่นใจในชีวิตประจำวันมากขึ้น แต่ประโยชน์ทั้งหมดนี้จะไม่สามารถสัมผัสได้อย่างแท้จริงถ้าเรายังปล่อยให้ความรู้สึกผิดมาปิดบังไว้ วิธีเริ่มต้นคือถามตัวเองอย่างจริงใจว่าความรู้สึกนี้มันเป็นของเราจริงๆหรือแค่สิ่งที่สังคมหรือใครบางคนเคยบอกเราไว้ตั้งแต่เด็ก เมื่อเราเปลี่ยนมุมมองจากเรื่องที่ต้องปิดให้กลายเป็นการดูแลตนเองตามธรรมชาติทุกอย่างจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง คุณลุงคุณป้าทุกท่านสมควรได้รับความสงบความเบาสบายและแม้กระทั่งความภาคภูมิใจว่าเรากำลังดูแลตัวเองอย่างลึกซึ้งและมีความหมาย แต่การปลดปล่อยทางใจนั้นเป็นเพียงครึ่งหนึ่งของการเดินทาง ยังมีความเข้าใจผิดข้อสุดท้ายที่หลายท่านอาจไม่รู้ตัวแต่มันค่อยๆจำกัดความสุขอย่างเงียบงันโดยที่เราไม่รู้ นั่นคือข้อที่ 7 การมองข้ามเครื่องมือหรืออุปกรณ์ช่วยเสริม เมื่อร่างกายเข้าสู่วัยสูงอายุการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างก็เกิดขึ้นตามธรรมชาติตั้งแต่ความไวของประสาทสัมผัสความยืดหยุ่นของข้อต่อไปจนถึงความทนทานของกล้ามเนื้อ แต่ผู้ชายจำนวนมากยังคงใช้วิธีแบบเดิมๆที่คุ้นเคยมาตลอดหลายสิบปีโดยไม่รู้เลยว่าตอนนี้มีเครื่องมือทันสมัยมากมายที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับผู้ชายวัย 60 ปีขึ้นไป บางท่านอาจรู้สึกเขินอายหรือรู้สึกว่าการใช้สิ่งเหล่านี้เหมือนยอมรับว่าตัวเองไม่เหมือนเดิมบางก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอุปกรณ์เหล่านี้มีอยู่ แต่การมองข้ามเครื่องมือเหล่านี้ก็เหมือนกับเรากำลังปฏิเสธโอกาสที่จะได้รู้สึกสบายขึ้นง่ายขึ้นและเข้าถึงความสุขทางร่างกายที่ยังมีอยู่ในตัวเรา ในปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบอย่างเข้าใจผู้สูงวัยเช่นซิลิโคนแบบนุ่มที่เลียนแบบสัมผัสจริงโครงสร้างตามหลักสรีระที่ช่วยรองรับมือที่ไม่ถนัดเหมือนเมื่อก่อนหรือเครื่องนวดเบาๆที่ช่วยปลุกจุดรับความรู้สึกที่เราอาจไม่เคยแตะถึงมาก่อนเลยในชีวิต เครื่องมือเหล่านี้ไม่ได้มีไว้เพื่อแทนที่ความเป็นชายแต่เพื่อต่อยอดและเสริมสร้างการเชื่อมโยงกับร่างกายให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เหมือนกับที่เราใส่แว่นเมื่อสายตายาวหรือใส่รองเท้านุ่มเมื่อเข่าไม่แข็งแรงนี่คือเรื่องธรรมดาที่แสดงให้เห็นว่าเรารู้จักปรับตัวและรู้คุณค่าของตัวเอง การเลือกใช้เครื่องมือช่วยเล็กๆในการดูแลตัวเองไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอแต่คือสัญญาณของความเข้าใจตนเองอย่างลึกซึ้ง อันที่จริงอายุที่มากขึ้นไม่ได้พรากชีวิตรักของเราไปมันเพียงเปลี่ยนรูปแบบและเปิดโอกาสให้เราได้เติบโตไปกับมัน เมื่อเรายอมเปิดใจให้กับเครื่องมือที่เหมาะกับวัยเครื่องมือที่ออกแบบมาเพื่อร่างกายในช่วงชีวิตใหม่นี้เราอาจจะพบเจอความรู้สึกที่ลึกซึ้งกว่าเบากว่าและใกล้ชิดกับตัวเองมากขึ้น บางทีความรู้สึกแปลกใหม่เหล่านี้อาจเป็นสิ่งที่ปลุกความอยากรู้ความมีชีวิตชีวาและความปรารถนาที่เราเคยคิดว่ามันได้เงียบหายไปแล้ว แต่เครื่องมือเทคนิคหรือวิธีการใดๆก็ตามก็เป็นเพียงเครื่องมือ สิ่งที่จะเปลี่ยนประสบการณ์อย่างแท้จริงคือมุมมองและเจตนาที่เรานำติดตัวมา เมื่อทุกองค์ประกอบเชื่อประสานกันอย่างเหมาะสมสิ่งมหัศจรรย์จะค่อยๆปรากฏ นั่นคือการเปลี่ยนผ่านจากแค่กิจกรรมทางกายไปสู่ประสบการณ์ของจิตใจและจิตวิญญาณ ขอให้เราปิดท้ายการเดินทางนี้ด้วยมุมมองใหม่มุมมองที่มองตัวเองอย่างครบถ้วนและเมตตา ความเปลี่ยนแปลงที่ทรงพลังที่สุดในช่วงวัยนี้ไม่ได้อยู่ที่ร่างกายแต่อยู่ที่ทัศนคติ เมื่อเราก้าวเข้าสู่วัย 60-70 หรือมากกว่านั้นการยอมรับแนวทางใหม่ในการดูแลตัวเองจะเปิดประตูไปสู่ความเชื่อมโยงที่ลึกกว่ากลมกล่อมกว่าและเต็มไปด้วยความจริงใจมากกว่า การสัมผัสตัวเองจะไม่ใช่เรื่องที่ต้องรีบเร่งไม่ใช่เรื่องที่ต้องพิสูจน์อะไรอีกต่อไปแต่มันคือการให้ความเคารพต่อความเป็นมนุษย์ในวันนี้ไม่ใช่ในอดีต เมื่อเรากล้าวางมือจากความเชื่อเก่าความรู้สึกผิดเดิมๆหรือรูปแบบเดิมที่ไม่ตอบโจทย์อีกต่อไปเราจะได้ก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการเยียวยาการเชื่อมโยงและการฟื้นฟู ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนวิธีสัมผัสการเปิดใจต่อจุดรับรู้ใหม่ๆหรือการใช้เครื่องมือที่เป็นมิตรกับวัยทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่เพื่อได้ความรู้สึกคืนมาแต่เพื่อเชื่อมกลับไปยังตัวตนของเราที่แท้จริง และเมื่อการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเดินเคียงไปกับการเปิดใจกว้างของจิตวิญญาณเราจะเริ่มมองเห็นการดูแลตัวเองไม่ใช่การตามใจแต่เป็นการซื่อสัตย์และอ่อนโยนต่อตัวเอง เราจะเริ่มรู้สึกถึงความมั่นใจใหม่พลังชีวิตใหม่และการได้กลับมาเป็นเจ้าของโลกภายในของตัวเองอย่างเต็มที่ เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเพศสัมพันธ์ แต่นี่คือเรื่องของสุขภาพความสงบในใจและความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับตัวเองตลอดชีวิต เมื่อเรายอมรับอย่างเต็มหัวใจว่าความต้องการของเราเป็นเรื่องธรรมชาติความปรารถนาของเราไม่ใช่เรื่องน่าอายและช่วงเวลาอยู่กับตัวเองมีคุณค่าไม่แพ้สิ่งใดในชีวิต เราจะรู้ว่าเราไม่เคยแก่เกินไป ไม่แก่เกินไปที่จะเติบโต ไม่แก่เกินไปที่จะค้นพบ และไม่แก่เกินไปที่จะมีความสุขอย่างเต็มเปี่ยม แท้จริงแล้วอาจเป็นตอนนี้เอง ที่เรากำลังเริ่มต้นบทใหม่ในชีวิตบทที่ลึกซึ้งงดงามและเปี่ยมด้วยความหมายที่สุด และทุกอย่างเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆคือวิธีที่คุณปฏิบัติต่อตัวเองอย่างที่ไม่มีใครเห็น เมื่อเราเริ่มทวงคืนความมั่นใจและความเคารพต่อตัวเองในวัย 60 70 หรือมากกว่านั้น นี่ไม่ใช่จุดจบของชีวิตรัก แต่มันคือคำเชิญ ให้เรากลับมาเขียนความหมายของตัวเองด้วยปัญญาด้วยความอ่อนโยนและด้วยความเข้าใจตนเองลึกยิ่งกว่าที่เคยเป็นมา คุณไม่ได้สูญเสียความเป็นชายไม่ได้สูญเสียความสามารถในการรับรู้หรือสิทธิ์ในการมีความสุข ตรงกันข้ามหากคุณก้าวเข้าสู่ช่วงชีวิตนี้ด้วยความซื่อตรงและอ่อนโยนกับตัวเอง ช่วงวัยนี้อาจกลายเป็นหนึ่งในบทที่งดงามเต็มเปี่ยมและลึกซึ้งที่สุดของชีวิต การช่วยตัวเองในวัย 60 ปีขึ้นไปไม่ใช่เรื่องน่าขบขัน ไม่ใช่เรื่องที่ควรหลบซ่อนหรือรู้สึกผิด แต่มันคือการ ดูแล การ เชื่อมโยง และการแสดงความขอบคุณต่อร่างกายที่อยู่เคียงข้างเรามาตลอดหลายทศวรรษ นี่คือความภาคภูมิใจในตัวเอง และหากทำด้วยความใส่ใจและรู้ตัว มันไม่เพียงปลุกสัมผัสทางกาย แต่ยังสามารถปลุกความผูกพันและความอบอุ่นในใจขึ้นมาอีกครั้ง ตลอดบทสนทนานี้เราได้พูดถึง7ความเข้าใจผิดที่พบบ่อย บางเรื่องอาจดูเล็กน้อย แต่กลับมีผลลึกซึ้งต่อความรู้สึกและคุณภาพชีวิต ความเชื่อผิดว่าไม่ควรหลั่ง การย้ำเทคนิคเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความรีบร้อน การละเลยส่วนอื่นของร่างกาย ไม่ใช้สารหล่อลื่น ความรู้สึกผิดฝังลึกในใจ การไม่เปิดรับอุปกรณ์ช่วยที่เหมาะกับวัย สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่ความผิดพลาด แต่คือร่องรอยของความคิดแบบเดิมที่อาจไม่เหมาะกับตัวตนใหม่ของเราวันนี้ แต่ตอนนี้คุณมีความเข้าใจใหม่แล้ว และเพียงแค่เปลี่ยนนิดเดียว อย่างชะลอจังหวะทดลองแนวทางใหม่หรือเลิกตัดสินตัวเอง คุณก็จะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้ง ไม่ใช่เพื่อทำได้ดีขึ้น แต่เพื่อรู้สึกได้ชัดขึ้น เพื่อให้คุณได้กลับมาเป็นเจ้าของประสบการณ์ของตัวเองอีกครั้ง ในโลกที่มักบอกกับผู้ชายสูงวัยว่าควรเงียบลงควรถอยหลัง คุณสามารถเลือกที่จะยืนหยัดอย่างอ่อนโยน ตระหนักว่าความปรารถนาในความรักความใกล้ชิดและการเชื่อมโยง ไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องยอมเสียไป แต่มันคือสิ่งที่คุณมีสิทธิ์จะเติบโตไปพร้อมกับมัน ร่างกายของคุณอาจเปลี่ยนแปลง แต่มันไม่เคยทรยศคุณ สิ่งที่มันต้องการอาจเป็นเพียงวิธีดูแลแบบใหม่ การรับฟังด้วยหัวใจแบบใหม่ และเมื่อคุณตอบสนองด้วยความเปิดใจไม่ใช่ความต้านทาน คุณจะได้สัมผัสกับเวอร์ชั่นใหม่ของตัวเอง ชายผู้เป็นผู้ใหญ่อย่างมีพลังและศักดิ์ศรี การกลับมารู้สึกอีกครั้งก็คือการกลับมามั่นใจ ผู้ชายจำนวนมากในวัย 60 ขึ้นไปยังคงมีความกังวลซ่อนอยู่ กังวลเรื่องสมรรถภาพความภูมิหรือคุณค่าของตัวเอง แต่ความจริงก็คือ คุณค่าของคุณ ไม่ได้อยู่ที่คุณทำได้มากแค่ไหน แต่ขึ้นอยู่กับคุณอยู่กับตัวเองอย่างไร คุณฟังเสียงร่างกายมากน้อยแค่ไหน คุณอ่อนโยนกับตัวเองมากพอหรือยัง แม้แต่ในช่วงเวลาที่เงียบที่สุด และเมื่อคุณปฏิบัติต่อตัวเองด้วยความเคารพ คุณกำลังส่งข้อความสำคัญถึงโลกใบนี้ว่า ผมยังอยู่ตรงนี้ ผมยังมีคุณค่า ผมยังคู่ควรกับชีวิตที่เต็มเปี่ยม ความรู้สึกนั้นจะไม่หยุดอยู่แค่ในห้องนอน แต่มันจะแทรกซึมอยู่ในแววตาของคุณ ในก้าวเดินของคุณ ในทุกความสัมพันธ์ ในการหลับลึก และในการตื่นขึ้นอย่างสงบทุกเช้า ผู้ชายที่กล้ารับรู้ความรู้สึกของตัวเองด้วยสติและความอ่อนโยน มักได้พบกับสิ่งที่ไม่คาดคิด ความเครียดน้อยลง จดจ่อมากขึ้น มีความสุขง่ายขึ้น หลับสบายขึ้น และสัมพันธ์กับคนรักอย่างอบอุ่นลึกซึ้งมากขึ้น เพราะพวกเขา ไม่วิ่งตาม ไม่ซ่อนเร้น แต่เชื่อมโยง เรื่องเพศให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนที่ครบถ้วน และนั่นคือการฟื้นคืนความเคารพในตัวเองอย่างแท้จริง ศักดิ์ศรีไม่ใช่การพิสูจน์ ศักดิ์ศรีคือการอยู่ร่วมกับร่างกายของตัวเอง อยู่ร่วมกับความเป็นจริงของตัวเอง เป็นพื้นที่ที่ไม่มีความอับอาย ที่ความเชื่อเก่าหมดสิทธิ์ควบคุม และที่ความต้องการถูกมองว่าปกติไม่ใช่สิ่งฟุ่มเฟือย ดังนั้น นี่คือคำเชิญ ขอให้คุณเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ปล่อยมือจากความเชื่อเดิมๆที่แบกมานานโดยไม่รู้ตัว อนุญาตให้ตัวเองได้เรียนรู้ได้สำรวจและได้รู้สึกอย่างแท้จริง ลงทุนกับตัวช่วยที่เหมาะกับวัยไม่ใช่เพราะขาดแต่เพราะรักตัวเอง และพบเจอกับตัวคุณเองอีกครั้ง ไม่ใช่ในฐานะผู้ชายที่ต้องหลบซ่อน แต่ในฐานะผู้ชายที่กล้าอยู่กับความจริงของตัวเองอย่างอ่อนโยน บางครั้ง แค่การสัมผัสตัวเองด้วยความใส่ใจ ก็อาจเป็นการฝึกฝนความเคารพรูปแบบหนึ่ง คุณใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อดูแลคนอื่นแบกรับหน้าที่ทำตามความคาดหวังของสังคม บางทีตอนนี้คือเวลาที่จะหันกลับมาดูแลตัวเองบ้าง ไม่ใช่เพราะเห็นแก่ตัว แต่เพราะคุณสมควรได้รับการเยียวยาจากข้างใน เพราะเมื่อคุณเริ่มปฏิบัติต่อตัวเองอย่างเต็มเปี่ยม โลกของคุณจะเริ่มเปลี่ยนไป คุณจะเริ่มรู้สึกถึงความมั่นใจใหม่ พลังชีวิตใหม่ และความสุขเงียบๆที่ค่อยๆกลับมา ไม่มีวันหมดอายุสำหรับชีวิตรัก ไม่มีตอนจบสำหรับความรู้สึก เรื่องราวของคุณยังคงดำเนินอยู่ และคุณเองคือคนที่ถือปากกา ไม่ว่าคุณจะกำลังตาหาความรู้สึกที่เคยมี หรือค้นพบสิ่งใหม่ที่ไม่เคยกล้าลอง ทุกช่วงเวลาที่คุณได้เชื่อมโยงกับร่างกายของตัวเองอย่างแท้จริง คือนาทีที่คุณได้ก้าวเข้าใกล้ชีวิตที่เต็มและอิสระขึ้นอีกนิด เพราะฉะนั้น อย่าถามว่าฉันได้สูญเสียอะไรไปบ้าง แต่ให้ถามว่าฉันยังสามารถค้นพบอะไรได้อีก เพราะความจริงก็คือ คุณไม่ได้เลยช่วงเวลาที่ดีที่สุดของชีวิตไป คุณแค่กำลังก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาที่ลึกซึ้งกว่า ไม่ใช่เรื่องของประสิทธิภาพอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องของการอยู่กับตัวเองอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่เรื่องของความเร็ว แต่เป็นเรื่องของความหมาย ไม่ใช่ความละอาย แต่คือความรู้คุณในตัวเอง ความรู้สึกของคุณมีคุณค่า ความมั่นใจของคุณ คุณมีสิทธิ์ที่จะเรียกคืน และความเคารพตัวเองจะเติบโตขึ้นทุกครั้งที่คุณตั้งใจดูแลตัวเอง ตอนนี้ ถึงเวลาที่คุณจะก้าวเดิน ก้าวเล็กๆของคุณอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทั้งชีวิต และใช่ คุณคู่ควรกับมันอย่างที่สุด